สวัสดีครับผมทนายเดชาจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับคดีดังนะครับ คดีที่มีคนคนหนึ่งนะครับ นะถูกฟ้องเกี่ยวกับเรื่องคดีเพชรแล้วชนะคดีแล้วจะมีการฟ้องกลับ นะครับจะเล่าให้ฟังนะครับว่าการที่เรา ถูกดำเนินคดีอาญาแล้วชนะคดี ไม่ใช่ว่าจะฟ้องกลับได้เสมอไป คำพิพากษาฎีกาที่ 6430/60 นะโจทก์ฟ้องจำเลยว่ายักยอก ศาลยกฟ้อง นะครับต่อมาจำเลยฟ้องกลับ นะครับเพราะชนะคดีแล้วฟ้องกลับว่าฟ้องเท็จศาลยกฟ้องไม่มีมูลนะครับคดีที่3โจทก์คดีที่1ครับ ฟ้องกลับ นะว่าการที่จำเลยมาฟ้องกลับโจทก์นั้นเป็นการเอาความเท็จมาฟ้องสุดท้ายคดีที่3ศาลตัดสินว่าการที่จำเลยมาฟ้องกลับโจทก์ นะเป็นฟ้องเท็จติดคุกนะครับ นะเพราะฉะนั้น ใครก็แล้วแต่ที่ชอบอ้างตัวเองว่าเป็นแพะทั้งหลายนะถ้าคุณชนะคดีคุณจะฟ้องกลับได้ก็ต่อเมื่อโจทก์ในคดีนั้นฟ้องเท็จแต่ถ้าเขาฟ้องไปตามข้อเท็จจริงแล้วคุณชนะคดีเพราะหลักฐานมันไม่ชัด ไม่ใช่ฟ้องเท็จนะครับ นะ เตือนไหมนะครับจะฟ้องกลับคิดให้ดีอาจจะติดคุกได้ นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์ด้วยครับจุกรู